พี่น้องเป็นหยังกำนันคือพาจอดปั๊มดูแท้ ยังคือพาจอดปั๊มดูแท้
กูอยากนอน
เนี่ย
กำนันแพ้อยากนอน
โอ้ยโซเฟอร์มึงกูน่ะ
คืออยากนอน
อยากนอนตัวเลิกเลิกโคตรแจ้งละ
เอาว่าอยู่จะมาคอยเก็บร่างแล้วเต้นก็ยังไม่ได้เก็บอยู่
คือแหวนมันกินได้เด้อ
โอเค มาเบิ่งนี่ เรื่องรถคันนี้ หกพอไปเบิ่งด้วย คันแพ้ตรวจสอบรถนะ
รถห้างเลยมาซื้อคือหมองรับซื้อของห้าง
รถคันนี้ไม่จะบอกครับเสือเขาให้
ว่ามันโรงงานรับซื้อของห้างกับรถรถอะไร
กำลังจะไปเข้าเซเว่นนะจะซื้อจะไปซื้อ อ่า เอ็มร้อยแบรนด์มาให้แม่แม่คนขับรถนะครับพี่อ่ะพี่พี่คนขับรถ จะซื้อมาให้กำนันแพร เข้าเซเว่นก่อน ทุกคนตอนนี้เราได้ ของจากเซเว่นมาแล้วนะครับ เราจะมาให้ พ่อคนขับรถ กำนันแพแล้วก็โซโซ โซเฟอร์ กำนันแพเอากับเอากาแฟมาฝากในถุงสีเขียว
ขอบคุณไซมอน
เพิ่มกระป๋องหนึ่ง
ขอบคุณยัง
กระป๋องหนึ่ง
กูว่ามันไหนเหมือน
<laughs> สีเขียว ว่ากินบอดี้สีเขียว มือนั้นซื้อมาบ่ถือใจ ของสตอตัวนี้
เอา อันสีเขียวกูมักเหมือน บอกมันไม่ต้องเอา มันกินได้สีแดง
ว่า
มันกินแบนไม่ได้กินได้ก็โง่ของเขานะบอกมันว่า
ว่า ว่า แม่ กาแฟนี่ กาแฟก็โออิชิ
เอาพ่อ ลูกให้ขอบคุณครับ
มากับแม่
ขอบคุณคร
ครับผัม
บ ไม่เมีย
ของเจ้าอยู่กับกำนันแพ้เพิ่นหยิบไปเฮ็ดหยัง <laughs> มาเอาไป อยู่ไส เพิ่น
อยู่ที่
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้แล้ว
อยู่ที่ที่เขาบอกเขาห้ามจะหาสั่งทำให้เขาจะสอบเพื่อจะออกมาเลยที่จะมาหาจะออก
เอาขึ้นคันนี้เหรอ
เขาปล่อยเขากินของเขาเขาให้มันนี่ล่ะ
แบนน่ะ
เขาไทย
แบนมาให้เพิ่นแม่ ครับทีมงานก็จอดตอนนี้อยู่ปั๊มน่าจะปตทเขาสวนกวางนะ ถ้าจำไม่ผิดปตทเขาสวนกวาง